เราไม่จำเป็นต้องมีศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่สามารถดำเนินกระบวนพิจารณาอย่างเป็นศาลได้ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่อาจเป็นศาลได้ เราไม่จำเป็นต้องมีศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ถูกต้องไหมครับ จากปัญหาทั้งหมดเนี่ยผมเลยได้ข้อสรุปตัวเองนะครับ ว่าตอนนี้นะครับประเทศไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีศาลรัฐธรรมนูญ ระบบศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นภัยที่ร้ายแรงที่สุดต่อรัฐธรรมนูญเองต่อระบอบประชาธิปไตยนิติรัฐแล้วก็ต่อวิชานิติศาสตร์ถ้าเราต้องเลือกระบบสำหรับสังคมไทยในช่วงเวลาใกล้นี้เราไม่ควรมีศาลรัฐธรรมนูญ เราต้องการจะมายืนยันนะครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในสังคมเราเนี่ยนะครับที่แสดงออกโดยคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในหลายคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้การตีความไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนพิจารณาที่ใช้โดยศาลเนี่ยนะจนกระทั่งทำให้คนในสังคมรู้สึกว่ามันเป็นความปกตินะครับคือคนเริ่มเชื่อว่าการยุบพรรคการตัดสิทธิ์การตีความแบบนี้หรือการอธิบายนะครับ เหตุผลในคำวินิจฉัยเนี่ยมันเริ่มกลายเป็น มาตรฐานในการใช้การตีความกฎหมายนะครับทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นนิติศาสตร์แบบไทยๆพวกเรายืนยันอย่างนี้ว่านิติศาสตร์แบบไทยๆเนี่ยนะครับไม่มีที่ยืนอยู่ในนะครับวิชานิติศาสตร์และไม่ใช่สิ่งที่นะครับอาจารย์สอนกฎหมายนะครับในมหาวิทยาลัยนะครับในโรงเรียนกฎหมายเนี่ยนะสอนนักศึกษานะครับพวกเราสอนอีกแบบหนึ่งสอนอย่างที่อาจารย์ปริญญานะครับอาจารย์สมชายนะครับอาจารย์ณรงค์เดชอาจารย์ต่อพงศ์อาจารย์นะสุทธิชัยเนี่ยนะครับได้อธิบายให้ฟังว่านะผมเชื่อว่าอาจารย์ที่สอนกฎหมายทุกคนเนี่ยในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับนะก็สอนคล้ายๆกันเพราะว่าหลักการที่เราสอนเนี่ยไม่ใช่หลักการนะที่เกิดมาจากนิติศาสตร์แบบไทยคือหลักการเดียวกันกับที่สอนกันอยู่ที่ในเยอรมนีในฝรั่งเศสในอังกฤษในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนะซึ่งมันแย่นะครับมากกว่าปกติเนี่ยเพราะว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีปัญหาในเชิงหลักการอย่างที่ท่านทราบอยู่แล้วนะครับรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับหลักการทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเหมือนอาวุธนะครับที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงมันอันตรายมากมันไม่ใช่แค่เป็นเครื่องมือประหัตประหารตัว นักการเมืองหรือพรรคการเมืองนะครับที่เกี่ยวข้องอย่างเดียวแต่ทุกครั้งเวลามันใช้เนี่ยมันระเบิดนะครับมันก่อให้เกิดกัมมันตภาพรังสีทำลายล้างสภาพแวดล้อมนะครับทำให้ ระบบการเมืองนะครับระบบกฎหมายเนี่ยนะครับมันเสียสมดุลไปแล้วมันเกิดความเสียหายในหลายประเทศเนี่ยนะครับเราย้อนกลับมาคดีอื่นๆก็ได้นะครับเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับว่าเวลาเราพูดถึงคดีนะครับนะ ที่เกี่ยวข้องกับการดูหมิ่นประมุขของรัฐนะครับนะว่ากฎหมายอังกฤษนะครับกฎหมายชาตินั้นชาตินี้มีไหมหลายประเทศนะครับมี แต่เขาไม่ใช้นะครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่สามารถดำเนินกระบวนพิจารณาอย่างเป็นศาลได้ นะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่อาจเป็นศาลได้ นะครับเราไม่จำเป็นต้องมีศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ถูกต้องไหมครับนะ ถ้าอย่างที่อาจารย์ปริยาพูดเนี่ยผมเห็นด้วยเลยว่าถ้าเกิดองค์กรเนี่ยมันชี้ขาดกันโดยไม่ต้องดำเนินการกระบวนพิจารณาแบบที่เราเรียนกันมานะครับในทางกฎหมายนะครับแต่ประชุมปรึกษาหารือกันแล้ว แต่ละคนเชื่อยังไงแล้วโหวตกัน แบบนี้คุณก็ให้คนทั้งประเทศออกมาประชามติก็ได้ถูกต้องไหมครับไม่ต้องผ่านกระบวนการใดๆนะครับในทางนิติศาสตร์หรือคุณจะเอากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีศาลไม่จำเป็นต้องมีกระบวนการยุติธรรมไม่จำเป็นต้องเรียนวิชานิติศาสตร์ สิ่งที่เราสอนกันในมหาวิทยาลัยนะครับในโรงเรียนกฎหมายเนี่ยมันคือหลักการ ที่เราเชื่อว่ามันเป็นหลักการที่ถูกต้องแล้วก็สอดคล้องกันนะครับนะทั่วโลก นะครับมันมีคุณค่ามันมีหลักการบางเรื่อง ที่ไม่มีความเห็นแตกต่างใดๆกันทั้งสิ้นมันคือหลักการสากลไม่มีใครสามารถอ้างได้ว่านี่คือการตีความแบบไทยนี่คือระบบของไทยมันคือ ระบบเดียวกันทั้งโลก เพราะมันเป็นระบบหรือหลักการที่ประกันสิทธิขั้นพื้นฐาน ของพวกเราทุกคนนะครับ
เราไม่จำเป็นต้องมีศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ อาจารย์ยังคงยืนยันคำตอบเดิมไหมครับ
ยืนยันหนักแน่นกว่าเดิมอีกนะครับก็ผมเรียนอย่างนี้ว่า นั้นเนี่ยลังเลมากจริงๆเรื่องนี้ย้อนกลับไปอย่างนี้ว่าเรากำลังพูดถึงปัญหาในรัฐธรรมนูญนะครับผมพยายามคิดว่าถ้าเรามีโอกาสย้อนเวลากลับไปเนี่ยนะครับอยากย้อนไปที่ เวลาของรัฐธรรมนูญฉบับไหนนะครับเมื่อสัก6 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าจะกลับไปใช้รัฐธรรมนูญปี 40 อีกครั้งหนึ่งเคยคุยกับอาจารย์ชาวต่างประเทศคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญรัฐธรรมนูญนะครับก็ท่านก็แนะนำเหมือนกันนะว่าวิธีการง่ายสุดของเราเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยก็คือเอารัฐธรรมนูญปี 40 บังคับใช้เลย นะครับนั่นคือ 6-7 ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยผมเริ่มคิดว่า ถ้ามีโอกาสย้อนเวลากลับไปมันน่าจะย้อนไปก่อนปี 40 อีกนะครับนั่นหมายว่าไปนะครับคือเริ่มมองว่าปัญหาทั้งหมดมันมาจากรัฐธรรมนูญเมื่อปี 40 นะนั่นคือจุดเริ่มต้นที่มันขยายนะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ว่านไปนะครับ ถ้าพูดเฉพาะ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าณเวลานี้เนี่ยนะครับระบบศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็น ภัยที่ ร้ายแรงนะครับที่สุดนะครับนะ หนึ่งในภัยที่ร้ายแรงที่สุดนะครับนะต่อรัฐธรรมนูญเอง ต่อระบอบประชาธิปไตย นิติรัฐแล้วก็ต่อวิชานิติศาสตร์นะครับอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ย ผมเนี่ยลังเลมากเพราะจริงๆก็มีความคล้อยตามก็ชอบระบบจริงๆก็ชอบเป็นคนนิยมระบบกฎหมายเยอรมันมากในทุกเรื่องนะครับเกือบทุกเรื่องเนี่ยนะครับรวมถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วยแต่ผมคิดว่าอย่างนี้ครับว่า ถ้าเราต้องเลือกระบบสำหรับสังคมไทยในช่วงเวลาใกล้นี้ เราไม่ควรมีศาลรัฐธรรมนูญ นะครับเราจะไม่มีทางมีระบบรัฐสภาที่เข้มแข็งเราไม่มีทางที่จะ เจตจำนงของประชาชนเนี่ยนะครับมันจะมีพลังอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ยตราบใดที่ยังคงมีอีกองค์กรอิสระ อย่างศาลรัฐธรรมนูญที่มีอำนาจมากขนาดนี้นะครับผมเชื่อว่า นะเมื่อเราไปถึงจุดหนึ่งที่มีสภาพแวดล้อมทางกฎหมายและทางการเมืองแบบเดียวหรือใกล้เคียงกับเยอรมันเนี่ยนะครับเราจะสามารถมีศาลรัฐธรรมนูญได้อีกครั้งหนึ่งแต่ณเวลานี้ นะผมคิดว่า ไม่จำเป็นต้องมีนะครับผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย ระบบของศาลมันมั่วไปหมดนะครับนะเราจะเห็นได้ว่าไอ้ตัวช่องทางนะครับการนำคดีเข้าไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยหรือเขตอำนาจศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมั่วมันเละเทะนะครับอาจารย์ณรงค์เดชพูดถึงการหยิบยืมนะครับนะหลักการของหลายประเทศนะครับแต่ว่ามันเป็นการหยิบยืมลักษณะที่เป็นการ abuse นะครับนะการบิดเบือนนะเลือกใช้เฉพาะบางแง่มุมเพื่อทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่เครื่องมือทางการเมืองใช่ไหมครับคือต้องการใช้นะครับนะระบบศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับ แล้วนะครับมันก็ทำให้เกิดความสับสนมากนะครับจนกระทั่งผมรู้สึกอย่างนี้ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์สิทธิเสรีภาพนะครับของประชาชนได้ในทุกเรื่อง ทั้งที่จริงๆสิทธิเสรีภาพแม้กระทั่งที่รับรองรัฐธรรมนูญเนี่ยมันถูกพิทักษ์โดยระบบหรือกระบวนการยุติธรรมในแต่ละสาขาอยู่แล้วศาลยุติธรรมก็ทำหน้าที่พิทักษ์นะครับปกป้องสิทธิเสรีภาพนะครับอยู่แล้วนะครับในกระบวนการซึ่งเป็น due process นะครับแล้วเราก็สามารถนะครับเราพูดถึงการละเมิดสิทธิในชีวิตสิทธิในทรัพย์สินนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับเราเข้าสู่กระบวนการของศาลยุติธรรมนะครับต่อให้เราชอบไม่ชอบพิพากษาแต่เรามีโอกาสสู้ถึง3ศาล เราเข้าไปในกระบวนการยุติธรรมที่เรามีโอกาสได้ต่อสู้อย่างเต็มที่นะครับศาลปกครองก็ทำหน้าที่นี้อยู่แล้วศาลปกครองก็มีระบบมีกระบวนการนะครับที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าพอคดีไหนไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันจบอยู่ตรงนั้นเลยกระบวนพิจารณาก็ไม่มีนะครับนะไม่ชัดเจนนะครับนะแล้ว ผู้พิพากษา9คนเนี่ยนะครับตัดสินก็จบตรงนั้นนะครับอันนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับนะจากปัญหาทั้งหมดเนี่ย ผมเลยได้ข้อสรุปตัวเองนะครับว่าตอนนี้นะครับนะ ประเทศไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีศาลรัฐธรรมนูญนะครับส่วนจะมีหรือไม่ในอนาคตเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าจะมีนะครับนะขอปิดท้ายอย่างนี้ว่าถ้าในอนาคตอันใกล้เนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับและคิดว่าสังคมอย่างที่อาจารย์ต่อพงศ์บอกว่ามีฉันทามติว่าเราจำเป็นต้องมีอยู่เนี่ยผมคิดว่าเรื่องเขตอำนาจอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยกลับมาคิดกันใหม่นะครับต้องมีเขตอำนาจที่จำกัดที่สุดโดยส่วนตัวนะครับนะอาจจะเห็นต่างทั้งสองท่านผมยังคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรจะมีอำนาจนะครับในการเข้าไปพิจารณาระบบในระบบร้องทุกข์ศาลรัฐธรรมนูญอีกแล้วนะครับก็คือช่องในการที่จะให้คนไปร้องนะเพื่อให้ตรวจสอบนะครับการใช้อำนาจว่ามันละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานผมยังเชื่อมั่นในระบบกระบวนการยุติธรรมปกตินะไม่ว่าจะเป็นของศาลปกครองหรือศาลยุติธรรมว่ามันยังฟังก์ชันและสามารถทำหน้าที่นี้ได้นะครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญจะมีอยู่ก็ควรมีเฉพาะอำนาจในการตรวจสอบหมายเท่านั้น นะครับและบนเงื่อนไข บางอย่างด้วยนะครับนะที่ไม่เป็นอุปสรรคนะต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและต่อนิติรัฐครับขอบคุณครับ